สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับเกมเที่ยวไหนดี วันนี้จะมาวัด ถ้ำพวงอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร หรือเรียกอีกวัดหนึ่งว่าอะไรนะครับ
วัดอภัยดำรง
น้องผมบอกว่าวัดอภัยดำรงนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้กำลังขับรถอยู่ แต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่า วัดที่เราจะไปอ่ะอยู่บนเขาตรงไหน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สวัสดีครับลงมาจากรถยนต์นะครับกลางแดดเลยเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะวัดอยู่ตรง นู่นครับท่านผู้ชมเห็นเขาลูกนู้นไหมครับนู่นอยู่นู่นครับนู่นวัดที่เราจะไปวัดถ้ำพวงนู่นแหละครับ ตรงนู้นแหละ มันไกลจากที่นี่มากเลยนะครับ อันนี้ซูมนะอาจจะซูมแบบโอ้โหมานู้นอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงกี่นาที แต่อาจจะไม่จับเวลานะครับ <laughs> พูดไปงั้นแหละบางทีผมขี้ลืม อนุสาวรีย์พระเวสสันดร ห้าแยกช้างนะครับ น้องผมบอกไปเราปอไปกันเลยครับ ตอนนี้ นาโอน้ำตก9ชั้น
แต่ก่อนเคยมาเล่นตกเก้าชั้น
อ๋อ มันเป็นภูผาเหล็กด้วยนี่ ก็เกียร์ออโต้นะครับ ถ้าเกียร์ธรรมดาจะขนาดไหน อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก อ๋อ วัดถ้ำพวง ครับ ตรงขึ้นไปอีกวัดถ้ำพวง พิพิธภัณฑ์อาจารย์วัน พิพิธภัณฑ์อุดมสังวรวิสุทธิพระอาจารย์วันตโม
อันนั้นมันเป็นสังเวชนาสถาน
อ๋อ สวัสดีครับ ตอนนี้ลงมาจากรถแล้วนะครับ เรามาถึงวัดถ้ำพวงอำเภอสองดาว จังหวัดสกลนครแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในบริเวณวัดนะครับ อันนี้จอดรถแล้วนะครับ อันนี้เป็นทางเป็นสิริมงคลนะครับ สาธุ สาธุ น้องผมไปไหนแล้ว บรรยากาศดีมากครับ ไก่ขัน <laughs> ช่วงบ่าย จะบ่าย 3มาบ่าย 2กว่า ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ อ๋อ โครงการแต่งกายสุภาพไหว้พิพิธภัณฑ์หลวงปู่วันอุตโมนะครับงดกระโปรงสั้นหรือกางเกงขาสั้น โชคดีผมนุ่งครึ่งเข่ามา <laughs> ผมก็จะใส่สโลงนะครับ แต่มันร้อนอ่ะก็เลยไม่ได้ใส่วันนี้ เสื้อภูไทยก็ไม่ได้ใส่ ใส่เสื้อยืดมา นี่ครับ มาดูข้างในกันเลย ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ ป้าดรองเท้าจอดอยู่แสดงว่าผมเข้าไปแล้วแน่เลย นุ่งสั้นห้ามขึ้นเขาก็ติดว่าห้ามที่บันไดอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นไปด้วยกันนะครับ โอ้ยพื้นร้อนมากเลย <laughs> พื้นร้อนเวอร์ ข้างๆสวยจัง เป็นสีทอง มากับสักการะนะครับขออนุญาตซูมไปใกล้ๆนะครับ
นี่ไง พระอาจารย์เขาก็ตกเครื่องบินตก ก็ที่ท่านเครื่องบินตกไง
ไหนรูปไหนเครื่องบินตกแยกรูปนะ
เนี่ยทุกอย่างเลยที่ เครื่อง
สะพานไหนก่อนมันมีหลายสะพาน
เครื่องใช้ที่เครื่องบินตก
บริขารประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกขอรูปนี้ ขออนุญาตนะครับสาธุสาธุสาธุ
ที่อยู่ใน YouTube อยู่ ก็ทักท่านแล้วไงว่าเครื่องบินต้องตกมีแต่F-15ลงมาที่ไปด้วยกัน
อาจจะเห็นไม่ถนัดนะครับเพราะเนื่องจากว่าข้างในเป็นเงาสะท้อนกระจกนะแต่สังเกตได้นี่เป็นเครื่องเงินนะครับสวยมากเลย ผมก็ไม่ค่อยมี ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ บรรยากาศด้านใน นะครับ อะตอมข้างในนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกเป็นโดมไหมหรือเป็นอะไรพี่เรียกไม่ถูก
สะพาน
เขาเรียกพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมแต่รูปทรงในการสร้างอะเขาเรียกเป็นโดมไหมคล้ายๆโดมไหมเหมือนพระอาจารย์ฟั่นไหม ฮะ อะตอมเหมือนพระของเหมือนโดมของพระอาจารย์ฟั่นไหมไม่ใช่โดมใช่ไหม อย่าไปสนใจมัน เดี๋ยวมาย้ายมาตู้ฝั่งนี้ต่อครับ ผ้าเช็ดมือผ้ารับประเคนผ้าเช็ด สำรองนั่ง นี่ครับ ขอซูมใกล้ๆแล้วกันไกลๆไม่เห็น ยาสมุนไพร เดี๋ยวย้ายมาตู้ข้างหลังต่อเลยครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะแต่ว่าถ่ายบรรยากาศให้ดูเฉยๆน้องเขาจะรู้ป่าแต่ผมก็พยายามแบบถ่ายว่า เอาเป็นอย่างนี้สถานที่มีแบบ อันนี้อันนี้อันนี้นะเผื่อใครแวะผ่านมาจะได้แวะมาสักการะนะครับ บรรยากาศก็อบอ้าวพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะเดินดู รอบๆพิพิธภัณฑ์นะครับว่ามีสลัก จิตรกรรมฝาผนังเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นจิตรกรรมนะครับ ข้างพิพิธภัณฑ์นะ ก็เดี๋ยวจะเดินวนให้ดูว่ามีอะไรบ้างแต่สีทองสวยมากเลยครับส่วนใหญ่ พิพิธภัณฑ์เน้นรูปแบบเป็นสีเหลืองสีทองเหลืองคาดแดง เรียกไม่ถูกครับ ก็ร้อนพอสมควรนะครับเนี่ยร้อนมากโอ้ผมร้อนมากเลย เท้าโคตรร้อนเลย นี่ครับ ถ้าภาพมันเร็วๆเกินไม่ต้องตกใจนะครับพอดีว่าพื้นอ่ะมันร้อนมาก ก็ให้ดูบรรยากาศไปด้วยอันนี้จะเป็นข้างล่าง เนี่ยครับ เป็นรูปหนุมาน ประตูนี้ปิด นี่มันจบตรงนี้เมื่อกี้ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมเพราะเป็นพิพิธภัณฑ์เราแค่แวะขึ้นเขามาเพื่อชมใช่ไหม
แล้วก็เป็นสังเวยเวชนียสถานอยู่ฝั่งนู้นนะ
ฝั่งไหนเอ่ยไหนไปดูกันไหม ไปไหนต่อเนี่ย เรียกว่าอะไรนะ
สังเวชนียสถาน
ต้องขับรถไปไหมล่ะเดินไปได้เลย
อยู่ไกลนะ
ครับเดี๋ยวจะไปอีกฝั่งนะครับฝั่งที่เป็นสังเวชนียสถาน <laughs> กลัวพูดผิดผมพูดรัวๆนะให้ผู้ฟังจับเสียงไม่ได้ผมพูดไม่ค่อยชัดช่วงนี้
อยู่ข้างบน
ไปครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
สัญลักษณ์ของ